สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ทุกท่าน มาพบกับช่องสมจิตร บอนสีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 30 สิงหาคม พ.ศ. 2567 นะคะ วันนี้สมจิตร บอนสีก็มีบอนสีมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมเล็กๆน้อยๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูมาชมกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง กระถางนี้จะเป็นเทวีสุริยาค่ะ เทวีสุริยา เขาป้ายสวยด่างสวยนะคะ กระถางละ100 บาทค่ะ ยักษ์ปักลัน 70 บาทค่ะ ยักษ์ปักลัน ปักษาพนาวัน เขากัดหน้ามาแล้วนะคะ สวยๆค่ะ กระถางละ100 บาทค่ะ ดารานพรัตน์ กระถางละ100 บาทค่ะ แม่ฟ้าหลวง 300 บาทค่ะ แม่ฟ้าหลวง อันนี้อสงไขยค่ะ ไซส์ใหญ่ค่ะ แต่เขาอยู่ในกระถางสี่ค่ะ 120 บาทค่ะ อสงไขย ธาตุบางแก้ว 100 บาทค่ะ ธาตุบางแก้ว แสงทองคำ แสงทองคำ 150 บาทค่ะ เพชรเจ็ดสี 80 บาทค่ะ เพชรเจ็ดสี โวเคโน 150 บาทค่ะ โวเคโน สวยๆเลยค่ะ สีเทพารักษ์ 80 บาทค่ะ ธิดาสวรรค์ 100 บาทค่ะ อสงไขย 100 บาทค่ะ อสงไขย วังทอง 150 บาทค่ะ อยู่ในกระถางสี่ แต่เขาไซส์โตมากเลยค่ะ วังทอง 150 บาท กำเนิดทรัพย์ 150 บาทค่ะ เพชรบ้านปทุม ไม้แยกหน่อค่ะ 150 บาทค่ะ เพชรบ้านปทุม เมืองนครชุม 100 บาทค่ะ สามณี 100 บาทค่ะ ชายชน ชายชนก็100 บาทค่ะ มาทางนี้ก็จะเป็นสาวนครชัยศรีค่ะ 100 บาทค่ะ มัคควานรังสรรค์ ไม้แยกหน่อค่ะ 70 บาทค่ะ หยกกำมะหยี่ เขาเป็นบอนกระดูกดำค่ะ100 บาทค่ะหยกกำมะหยี่ ทรัพย์เจริญ100 บาทค่ะ รัตนรุ่งเรือง100 บาทค่ะ เทพบุตร100 บาทค่ะ มณีล้อมเพชร100 บาทค่ะ เรียกทรัพย์120 บาทค่ะ ทองล้นฟ้า100 บาทค่ะ กำปั่นทอง100 บาทค่ะ เศรษฐีเงินล้าน มี2ต้นนะคะ100 บาทค่ะ สีเลิกงาม100 บาทค่ะ ทองศิลา200 บาทค่ะ ทองสยาม250ค่ะ ศิลาหุ้มทองแผง150ค่ะ ส่วนมาทางนี้ก็จะเป็นอสูรอินทาค่ะ อสูรอินทา100 บาทค่ะ น้ำเมืองนนท์100 บาทค่ะ นางรากสด ฟอร์มกอค่ะ100 บาทค่ะ รักนิรันดร์100 บาทค่ะ นารีบุรพา100 บาทค่ะ นี่รวยล้นฟ้า100 บาทค่ะ ลูกไม้ค่ะ ลูกไม้ด่างเปิด อยู่ในกระถาง6ค่ะ ไซส์แม่พันธุ์ค่ะ200 บาทค่ะ ลูกไม้ใบหอก100 บาทค่ะ เจ้าจักรพรรดิ100 บาทค่ะ พันท้ายนรสิงห์100 บาทค่ะ พันท้ายนรสิงห์ เมืองสิชน100 บาทค่ะ ม่วงมงคล80 บาทค่ะ นพเก้า 70 บาทค่ะ นางฟ้า นางฟ้านี่50 บาทค่ะ พันวัง 70 บาทค่ะ มาทางนี้ก็จะเป็น นางวิชุดาค่ะ วิชุดา50 บาทค่ะ นกสดายุ นี่ก็50 บาทค่ะ พรเจ้าสัว 80 บาทค่ะ ตัวนี้บอล คุ้มเก้าค่ะ เขายังไม่กัดเม็ดกัดหน้ามาค่ะ คุ้มเก้า50 บาทค่ะ เพชรเจ็ดสี 80 บาทค่ะ เพชรเจ็ดสี นี่ยังไซส์เล็กอยู่ค่ะ เดี๋ยวพอแบ่งปันได้ก็จะ มาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมให้ FC นะคะ ส่วน นี้ก็จะเป็น ลูกไม้ค่ะ100 บาทค่ะ นี่ก็ลูกไม้ค่ะ100 บาทค่ะ ค่าจัดส่ง แบบโอนเหมาเหมา50 บาทค่ะ แบบปลายทาง70 บาทค่ะ สนใจต้นไหนชื่ออะไร ติดต่อได้ที่เบอร์โทรหรือแอดไลน์ มาได้ที่เบอร์โทร 0953163695 ค่ะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ